นะครับ
เอาโอ่งมาให้พี่โอ้ย
อะไรนะฮะ
ว่าจะเอาโอ่งมาให้พี่ไงตั้งใจมาให้พี่เลยพี่
โอ้ โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ เนี่ยผมตั้งใจเลยครับผมมาจากราชบุรีโดยตรงเลย
เฮ้ยตก โอ้มาจากที่ไหนพี่
ราชบุรีครับ
ราชบุรีสวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับใครมาดูคลิปนี้แล้วขอให้รวยอย่างเดียวครับ ทราบข่าวจากลูกน้องผมว่ามีมาแต่ไสอีกนะครับมาหาผม มาเรื่องอย่างน้อเมื่อยนะครับมาสองคันบักอย่างไงเลย รถโองพี่น้องรถโองมีอย่างน้อที่นี่เนาะ คือมาแนวนี้เนาะ โอ้คือมาได้ปะ
มาแล้วพี่
โอ้
FC พี่
อะไรนะครับ
เอาโอ่งมาให้พี่โอ้ย
อะไรนะฮะ
ว่าจะเอาโอ่งมาให้พี่ไงตั้งใจมาให้พี่เลยพี่
โอ้ โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ เนี่ยผมตั้งใจเลยครับผมมาจากราชบุรีโดยตรงเลย
เฮ้ยตก โอ้มาจากที่ไหนพี่
ราชบุรีครับ
ราชบุรีเลยเหรอ
ครับผมดู TikTok พี่ทุกวันเลย
เอาโอ่งมาให้ผม
นั่นเนี่ยตั้งใจเลยสาธุเลยเนี่ย
โอ้โห
เราได้เจอตัวจริงกัน
โอ้ขอบคุณมากเลยจากราชบุรีเหรอเนี่ย
ครับผม
สวัสดีพี่สวัสดีทุกคนตกใจหมดเลยตกใจนึกว่าเรื่องอะไรครับโอ้
นี่มาจากราชบุรีเลยอ่ะ
เอาโอ่งมาให้เดินทางจากราชบุรีเหรอพี่อ๋อนี่โอ่งแท้จากราชบุรีเลยใช่ไหม
ครับผมมาจากราช ของแท้เลยครับ
โอ้สุดยอดเลย
มาจากราชบุรีเอาแก่เลยแก่ให้พี่อยู่เลย
โอ้โหครับพี่น้องครับ
เอา FC
เขาเรียกว่าโอ่งอะไรนี่พี่
โอ่งลายมังกรนูนแปดเป็นโอ่งเซียนครับ
โอ่งเซียนโอ
โอ่งครับผม ลายมังกรนูน้
สุดยอดเลย
เนี่ยผมเอาจากราช
อยู่อำเภออะไรพี่ราชบุรี
อยู่ในเมืองเลยครับ
ในเมืองราชบุรีครับโอ้โห
ครับผมเขตเมืองเลยเขตเมือง
ก็สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีทุกท่านนะครับผมก็ตกใจเห็นลูกน้องบอกว่ามีรถมาจอด2 คันมาหาพี่จอนนี่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรพี่เขา
ตั้งใจ
ติดตามผมอยู่ใช่ไหมพี่
อยากให้เลยครับผมติดตามมา10 กว่าปีแล้ว
เอา10 กว่าปีแล้ว
ตั้งแต่พี่อยู่
ขอบคุณมาก
เลยที่ว่าอยู่ในกรุงเทพอ่ะ
นี่เป็นของชิ้นใหญ่ ที่ผมได้รับจาก FC
ครับผม
เป็นชิ้นที่2หลังจากชิ้นแรกคือกระจกแกะสลัก อันนั้นคือกระจกแกะสลักรูปจอนนี่มือปราบเลย
อันนี้นี่
แต่อันนี้เป็นชิ้นใหญ่เช่นกันก็คือโอ่งมังกรโอ่งลายมังกรโอ้โหสวยมากเลย
โอ่งมังกรนูน โอ่งมังกรนูน สัญลักษณ์ของราชบุรีครับ
สัญลักษณ์ของราชบุรี
ใครสนใจก็นะครับก็ทักมาได้นะ
โอ้ เดี๋ยวผมมีน้ำใจคืนของฝากจากอุบลให้น้องลาเอาปลาส้มมาในหาถุง งั้นน้ำใจจากผมคืนปลาส้มจากอุบลปลาส้มจอนนี่นะพี่นะเอาไปทอดให้ลูกน้องทาน
ได้โอ้โห ผมมาก ครับ
โอ้โหอย่างสวยเลย
นี่ไงพี่เฮ้ยเอาอะไรสวยใช่ไหมเอาดูสวยพี่ก่อน
โอ้โห
ให้ตั้งใจให้พี่ก่อนแล้ว
แบบสวยเลย
นี่ทีมงานไปสารยกล้อครับ
มาแล้วชู
นี่ให้ถ่ายป้ายด้วย
ถ่ายพี่กันหน่อย ทีมงานอะไรพี่ไพศาลยกล้อเนาะ
ทีมงาน ไปสารยกล้อครับ
โอ้ถ้า FC ผมอยากได้เบอร์นี้เลยนะ
เบอร์นี้เลยครับติดต่อเบอร์นี้ครับ149ไป
0841498086
เข้าไปใน TikTok ได้
โอ้โหปกติไปแล้วเท่าไหร่พี่
ผมส่ง 3,500 ครับ
3,500เนาะโอ้ก็ไม่แพงเนาะสวยดี
แต่ร้านขาย
โอ้
5,500 4,500 แล้วแต่ครับ
อะไรนะครับ
ร้านเราขายประมาณ 5,500 หรือ 4,500
อ๋อหมายถึงเราส่ง 3,500 ราคาส่งถ้าขายหน้าร้านก็
ใช่ครับราคาส่ง 5,500
3,500โอ้สวยนะครับสวยนะครับของฝากจากราชบุรี
ราชบุรีแท้เลย
นี่ครับถือว่าประชาชนรักนะครับเขาก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้
ตั้งใจมาหลายทีแล้วไม่มีโอกาสเลย
ตั้งใจเอ้ยนี่ของฝากผมคืนนะ
โอ้โอเคผมมากพี่โอ้โห
นี่ปลาส้มอร่อยๆจอนนี่มือปราบ
ได้ครับได้ครับพี่อยู่ได้กี่วันเนี่ย
อยู่ได้ยาวเลย
ผมว่ามันยังไม่ได้กลับบ้านไง
ใช่แวะที่ไหนก็นั่นได้เลย โอ้เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านไปประดับไว้ที่บ้าน
เฮ้ยลูกนี้ยาวเนี่ย
มันไม่สวย
โอ้ เอาลูกเหมือน
โอ่งนี่เขาผลิตที่ราชบุรีกันเลยใช่ไหมพี่
ราชบุรีที่เดียวครับ
ใช่ไหม
ที่เดียวเลย
โอ้
ราชบุรีที่เดียวนี่ก็
โอ่ง
มันก็เหลือไม่กี่โรงแล้วมันจะเลิกแล้ว
เอาเหรอ
เพราะว่า ช่วงนี้มันขายไม่ดีโรงงานก็คือเขาจะรักษาไว้อะพยายามจะดึงโรงงานแต่ละโรงให้อยู่ไว้
อ๋อ อ๋อ ใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดเลิกไป
ตกใจหมดครับนึกว่า <laughs> เขาจะมาเรื่องอะไรนี่คือกำลังใจที่มีให้กับผมและผมก็จะตอบแทนพี่ขอเป็นตำรวจที่ดีตลอดไปนะพี่เนาะ
ผมครับผม
จะเป็นคนดีของแผ่นดิน จะเป็นประชาชนที่ดีของชาติ
นี่ผมว่าจะไปหาลุงโทนี่ด้วยตั้ง
และประชาชน
FC เหมือนกัน
อ๋อโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
วันนั้นหลานไปก็ไม่เจอ
สวยเอาลงยังไงนี่
เดี๋ยวเอาบัสเรา
ผมก็ดันใส่ขาลงรถเลย
สุดยอดเลยครับ <laughs> รู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจที่มีประชาชนยังรักเราอยู่เดินทางมาไกลเขาก็เอามาให้ใบหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับเขาก็เอามาให้ฟรีนะครับแต่ผมก็ตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็ให้
ไหนนะ
ปลาส้มพี่แกคืนนะครับ
เอาไม้ลงมาเลยเก่ง ไหนไปหาเลย
สุดยอดเลย
เนี่ยเอาไปนี่
โอ้โหสวยมาก
สนใจติดต่อได้ครับไปสารยกล้อก็บอยกระถางราชบุรี
ครับชื่ออะไรนะไพศาลยกล้อเนาะ
ไปสารยกล้อแล้วก็บอยกระถางราชบุรี
บอยกระถางราชบุรีโอเค ครับก็ขอเป็นแรงใจทุกท่านนะครับก็นึกขอบคุณ
เข้าไปดู
พี่ชายและทุกๆคนนะครับขอบคุณและสวัสดีไปยังพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีและทั่วประเทศและทั่วโลกครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสาธุครับสาธุบ๊ายบายครับ